เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนนะครับที่ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับในระเบียบนั้น
ไปไปเลยเลยเข้า
เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนในเรื่องของเงื่อน นะครับ ใครที่นำเชือกมาบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ
เอามาแล้วครับ
ว่าเงื่อนของเรานั้นถูกต้อง ยังไงครับ
ทางเดียวกัน
เป็นทิศทางเดียวกันเห็นไหมครับ อันดับแรกขวา มือครูเนี่ยไปมัดยังไงก็มัดถ้าบางคนมัดไม่ถูกแล้วให้นักเรียนดึงถ้าดึงแล้ว นะครับถ้าเราดึงสอง นะครับแล้วเอาปลายเชือกด้านซ้ายไปไขว้ด้านขวา ครับเดี๋ยววันนี้เรียนในเรื่องของวิชาเงื่อนนะ
ไม่เห็นจะได้ใช้อะไรเลยไม่มีประโยชน์เลย
ครับก็คือเรื่องเงื่อนแรกก็คือ ดึงไหนคุณครูดูก่อน ไหน ดูนะดูปลายเชือกนะ
เราทำไม่ได้อะตอนนั้นสิ
ด้านแรก ครับ
ได้ละว้าวเก่งจังเลย
เชือก ครับสำหรับวันนี้เราเนื้อหาที่เราเรียนในเรื่องเงื่อนเอาจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับใครทราบไหมว่าเรื่องเงื่อนที่เราเรียนวันนี้ได้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับ โอเค
ถามหน่อยสิทำไมนายไม่ชอบเรียนวิชาลูกเสือเหรอ
ก็เวลาเรียนแต่ละวันร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย ไม่เห็นจะได้ใช้ประโยชน์อะไรจริงๆสักทีเลย ป่ะ
โอ้ยไกลมากเลย ขอบคุณค่ะ มาเล่นกันต่อ
ขอบใจนะลูก
ไม่เป็นไรครับ ให้ผมช่วยดีกว่าครับ
ขอบใจนะลูก เก่งจังเลย เรียนมาจากไหน
วันนี้วิชากิจกรรมลูกเสือนะครับที่เราได้เรียนไปนั้นนะครับล้วนทำให้เราฝึกในเรื่องของความมีระเบียบวินัยนะครับมีความอดทน มีความแข็งแรงนะครับฝึกทักษะชีวิตให้ลูกเสือทุกคนนั้นในวันที่เราพบเจอกับปัญหา หรือผู้อื่นต้องการความช่วยเหลือ ลูกเสือทุกคนนะครับก็ยังสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนการสอนนั้น สามารถไปช่วยเหลือผู้อื่นได้
หลังจากวันนั้นผมก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนวิชาลูกเสือ และผมก็อยากบอกต่อประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ให้กับรุ่นต่อๆไป โตขึ้นผมจะเป็นอย่างคุณครูให้ได้ครับ